สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิดีโอการสอนการเขียนโปรแกรมภาษา Java นะครับ เรายังอยู่กรณีศึกษาของการสร้างฟอร์มนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้เราจะมาจัดการเกี่ยวกับปุ่ม สอง ปุ่มนะครับ ซึ่งในคลิปวิดีโอก่อนหน้านี้ปุ่มนี้จะเป็นจบการทำงานอาจารย์ขอแก้ไขนะครับ ปุ่มนี้เป็นปุ่มแก้ไขข้อมูลนะครับ และปุ่มนี้จะเป็นปุ่มเพิ่มข้อมูลนะครับ อาจารย์เปลี่ยนชื่อด้วยนะครับ เป็น field name เป็น btn save exit นะครับ อันนี้ใครจะเปลี่ยนตามก็ได้หรือไม่เปลี่ยนก็ได้นะครับ ทีนี้ในการทำงานกับปุ่มครับ เราจะทำงานกับ Action Listener ครับ ที่มีชื่อว่า Action Listener นะครับ ทั้งสองตัวนะครับ อันนี้คือชื่อ field name ของแต่ละปุ่มนะครับ เดี๋ยวเราจะเขียนการทำงานก็คือว่าเมื่อเรารันหน้าจอขึ้นมานะครับ ให้ปุ่มแก้ไขเนี่ยไม่ทำงานก่อนก็คือเป็น fail ไปก่อนนะครับ แล้วก็เมื่อเราคลิก list ข้อมูลโชว์ที่ช่องช่อง text นะครับ จะให้ปุ่มแก้ไขเปิดขึ้นมาทำงานให้เป็นสถานะ true นะครับ ไปดูโค้ดกันครับ อันดับแรกนะครับ ปุ่ม exit เมื่อโปรแกรมรันขึ้นมาเนี่ยส่วนส่วนโดยส่วนใหญ่แล้วนะครับ โปรแกรมจะทำงานที่ constructor เป็นหลักนะครับ ฉะนั้นเราจะทำงานที่ constructor แรกก็คือ form screen ตัวนี้ก่อนนะครับ โดยเราจะให้ btn save exit นะครับ จุด set enable นะครับ จุด set enable ให้เป็น false นะครับ ก็คือให้มันแสดงสถานะไม่ทำงาน เดี๋ยวลองรันดูก่อนนะครับ อ่า นี่คือตัวอย่างนะครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้จะไม่ทำงานนะครับ แต่เมื่อเราคลิกที่ชื่อนะครับ คลิกชื่อข้อมูลมาโชว์ในช่อง text ให้ปุ่มแก้ไขทำงานนะครับ อันนี้เป็นอัลกอริทึมง่ายๆนะครับ เอาละ เมื่อเราคลิกให้มันทำงานเราก็มาใส่ไว้ใน add add list section listener ของตัว list show ตัวนี้นะครับ เราจะใส่ไว้ที่นี่นะครับ ซึ่งโค้ดของเขาก็คือตัวนี้นะครับ ใน if เราก็อ้างอิงไปเลยครับ btn save exit จุด set enable ตรงข้ามกับตัวบรรทัดที่ ยี่สิบเจ็ด ตัว ยี่สิบเจ็ด คือ enable เป็น false นะครับ ตัวด้านล่างเราก็ให้เป็น true คือให้ทำงานแค่นั้นเองนะครับ อาจารย์จะลองรันดูนะครับ อ่ะเมื่อเรารันมาครั้งแรก ปุ่มจะถูกให้เป็น false ก็คือไม่ทำงาน แต่เมื่อเราคลิกเห็นไหมครับ เราคลิกเลือกที่ค่าใดค่าหนึ่งนะครับ ปุ่มก็จะถูกทำงาน แต่ตอนนี้ยังไม่ทำงานนะครับ เราจะกลับไปที่โค้ดเพื่อให้ปุ่มทำงานนะครับ โดยเขียนคำสั่งที่ action listener ของปุ่ม btn exit นะครับคำสั่งมีอะไรบ้าง มาดูกันเลยครับคำสั่งแรกนะครับ เราจะทำเหมือนกับตัว list student list data ก็คือประกาศตัวแปร int ขึ้นมาครับ std number มีค่าเท่ากับ list data student จุด get index ครับ มีการเอาค่าของตัวเลข index ตำแหน่งของข้อมูลที่อยู่ใน list มาเก็บไว้ใน student number ครับ จากนั้นก็ใช้คำสั่ง if เหมือนเดิม student number เปรียบเทียบค่ามากกว่าเท่ากับ ศูนย์ นั่นหมายความว่าเริ่มต้นที่ ศูนย์ นะครับ เมื่อมันมีค่ามากกว่า ศูนย์ หรือเริ่มต้นที่ ศูนย์ ให้ทำคำสั่งนี้ครับอ้างอิงไปที่ตัว class ที่อยู่ด้านบนครับ เดี๋ยวตั้งชื่อตัวแปรขึ้นมา ในที่นี้อาจารย์ตั้งชื่อว่า p นะครับ หรือ std ก็ได้นะครับ std ก็คือตัวตัวแปรที่เกี่ยวกับนักเรียนนะครับ อ้างอิงไปหา data ที่ถูกเก็บเป็น array ไว้นะครับนะจุด get index นะครับ เหมือนเดิมครับ เราก็เอา std number index ตัวนี้นะครับ ที่ถูกเลือกเข้ามาเก็บไว้ที่ data ที่ std data นะครับ หลังจากนั้นเราก็จะเอาตัว std จุด set text นะครับอันดับแรกอาจารย์จะ set code ก่อนนะครับ โค้ดตัวนี้ก็คืออ้างอิงไปที่ text code จุด get text ครับ เอาค่าใน text มาโชว์นะครับอ่าเหมือนกันครับ sd จุด set name อาจารย์ก็จะเอาค่า name นะครับ จุด get text เอามาโชว์เหมือนกัน เหมือนกันครับ จุด set program อาจารย์ก็จะเอาค่า txt program จุด get text มาโชว์นะครับ จากนั้นก็ให้ทำการเรียกใช้ method refresh data ก็คือในช่อง list ให้มีการ refresh ด้วยนะครับ คือ refresh data list นะครับ ตัวนี้นะ ให้ถูกเรียกใช้งานครับ เหมือนจะมี error นะครับ สักครู่นะครับ จุด get text นะครับ อ๋อโทษทีครับ อาจารย์พิมพ์ตรงนี้ผิดนะครับ ต้องเป็น set std ครับ อาจารย์ใส่เป็น get นะครับ ก็เลยผิดหน่อย โอเค เดี๋ยวลบตรงนี้ออกครับ อ่า โอเคครับ เดี๋ยวลองดูเนาะ เลือกเข้ามานะครับ ลองเปลี่ยนเป็นทองเฉย อ่ะ ถูกแก้ไขเห็นไหมครับ อันนี้เหมือนกัน ลองเปลี่ยนเป็นทองเฉย ข้อมูลจะถูกแก้ไข เอาละ ทีนี้ ปุ่มแก้ไขเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราจะไปทำงานที่ ปุ่ม อ่ะ สรุปตรงนี้ก่อนนะครับ ก็คือประกาศตัวแปร integer ขึ้นมาตัวหนึ่งเก็บ index data ที่ select เข้ามานะครับ จากนั้นก็ใช้ if ในการเปรียบเทียบค่าว่า อย่าให้เป็นค่าว่างแค่นั้นเองนะครับ ให้โปรแกรมทำงานนะครับ โดย set index ไปที่ ตัวแปร array จากนั้นก็วนลูปข้อมูลออกมานะครับ ให้ทำการ refresh ไปที่ฟังก์ชันหรือ method ชื่อว่า refresh list data นะครับ ในส่วนของปุ่มเพิ่มนะครับ เมื่อเราคลิกเพิ่มให้ข้อมูลมาโชว์ใน list ข้อมูลที่เรากรอกไปให้เพิ่มเข้ามาใน list นะครับ จะทำตรงกันข้ามนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน อาจารย์ก็จะไป go to listener หรือ create listener ถ้าใครยังไม่ยังไม่ได้ create นะครับ ส่วนอาจารย์ create แล้วก็ให้ไปที่ go to listener นะครับ หลังจากที่เราไปที่ go to listener เสร็จแล้วนะครับ ให้เราเขียนโค้ด ดังนี้นะครับ เขียนโค้ดที่ btn save new นะครับ อันดับแรกครับ เราจะประกาศตัวแปรขึ้นมาก็คือ ที่เป็น class student ขึ้นมาตัวนี้นะครับ ที่เราสร้างไว้นะครับ ชื่อว่า std นะครับ จากนั้นก็จะเท่ากับ new std นะครับ อ่า โอเค แล้วเราก็จะเปิดข้อมูลในนี้ ปกติเราก็จะใส่ ถ้า เราเขียนปกตินะครับ เราก็จะใส่เครื่องหมายนี้เข้าไปเห็นไหมครับ มันก็จะทำการเพิ่ม ตัวแปรนะครับที่เรา เขียน method โยนโยนมาไว้นะครับ คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะ โยนค่ามานะครับ แต่ตอนนี้เราจะรับค่าจาก text ครับ เราจะเอา text เข้ามาทำยังไง มาดูกันครับ อาจารย์จะ enter ลงมาหนึ่งบรรทัด หลังจากนั้นนะครับ อาจารย์ก็จะใส่ ปิด semicolon ด้วยนะครับ อาจารย์ก็จะใส่ text ครับ text code จุด get text ครับ เป็นเครื่องหมายคอมมานะครับ ไม่ใช่ double quote นะครับ เอ้ย ไม่ใช่เอ่อ semicolon นะครับ โทษทีไปเป็นคอมมานะครับ txt name จุด get name get text นะครับ get text จุด get text ถ้าเรา get name จะเอามันจะเอาชื่อ txt st name ไปโชว์นะครับ จุด get text อ๋อเข้ามาครับ แล้วก็ txt code txt program ครับ จุด get text จบแล้วนะครับ ตัวสุดท้ายไม่มีคอมมานะครับ เพราะว่าตัวสุดท้ายมาปิดที่นี่นะครับ เสร็จแล้วเราก็ทำการ เรียกใช้ student data ครับ จุด add std นะครับ แล้วก็ทำการ refresh ครับ refresh list นะครับ อ่า โอเค แค่นี้นะครับ เรามาดูว่าปุ่มจะถูกเพิ่ม เอ่อ ข้อมูลจะถูกเพิ่มเข้าไปใน list ไหมนะครับ อ่า เมื่อเรารันข้อโปรแกรมขึ้นมานะครับ เราคีย์ข้อมูลเข้าไป หก สี่ สาม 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 test dt เห็นไหมครับ ข้อมูลจะถูกใส่เข้าไปนะครับ ในขณะที่เราใส่เข้าไปเนี่ย ปุ่มแก้ไขจะไม่ทำงานจนกว่าเราจะคลิกกลับมา เห็นไหมครับ ถ้าเราอยากจะเพิ่มเป็นนามสกุลด้วย เราก็ แก้ไขนะครับ เอาละโปรแกรมนี้นะครับ ก็กลับไปดูโค้ดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในปุ่มของ Save New นะครับ ก็เขียนประมาณนี้นะครับ แล้วก็ปุ่มของ Save Exit ก็เขียนประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปลองดูกันเนาะนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะมาตกแต่งหน้าตาโปรแกรมของเรานะครับ ซึ่งมีหลายคนถามเข้ามา คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อน เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ